สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องหญิงภัทรนะคะ ความรักในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มีข้อแนะนำอะไรนะคะ หรือว่าถ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้นะคะอ่าถ้าเราเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายจากไพ่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะอ้อจะบอกว่าไพ่ไม่ใช่คำสรุปไม่ใช่บทตัดสินนะคะ แล้วก็เป็นเพียงแค่แนวโน้มนะคะ ก็ฟังเอาไว้นะคะ แล้วก็นำไปพิจารณากับสิ่งที่เราเป็นจริงอยู่นะคะนำไปประกอบร่วมด้วยนะคะ อะไรดีๆก็รับไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำทำนายจากไพ่กันเลยค่ะสำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เราจะมาฟังคำทำนายจากไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะ ก็เราจะใช้ทั้งหมดกองละสิบใบนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ บอกได้ว่าเหมือนกับไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่เลยนะ ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ เป็นไพ่ของการที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เจอกันน้อยนะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีเวลาได้ take care อะไรสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ดูแบบว่าไม่ค่อยอ่อนโยนเท่าไหร่นะ แต่ก็อาจจะเป็น character ของเขาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวของเขา เป็นเป็นอะไรที่แบบว่าตัวเขาเป็นอย่างนี้ อาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะนำนำไปพิจารณาดูนะคะ ว่ามันเป็นตัวตนของเขามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะคะอ่าแล้วก็ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ จะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่เนาะมีความเป็นเหตุเป็นผลเนาะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่อ่ะมีความเป็นเหตุเป็นผล ดังนั้นแล้วก็อาจจะไม่ได้ feel มี feel เซอร์ไพรส์อะไรสักเท่าไหร่ การที่มีจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่ามันต้องมีที่มาที่ไปจะต้องมีที่มาที่ไป เหมือนผู้ใหญ่คบกันน่ะพูดง่ายๆ เหมือนผู้ใหญ่คบกันเนาะ มีเหตุมีผล จะไปไหนจะทำอะไร จะคุยอะไรก็คือมีความนิ่งๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้หวือหวามากนะคะ ไม่ได้หวือหวามาก อ่ะ นั่นไง เป็นผู้ใหญ่ใส่กันเยอะเลยนะ <laughs> เป็นเรื่องของการที่แบบว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามควบคุม จะพยายามเป็นผู้นำ พยายามเป็นคนควบคุมนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะต่างคนต่างควบคุมกันก็ได้ ควบคุมในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจับผิดนะ อาจจะเป็นในลักษณะของการที่ว่า เอ่อ control เนาะทำทุกอย่างให้มันเป็นแบบอย่างที่เราอยากให้เป็น หรือแบบเขาอาจจะทำอย่างที่เขาอยากให้เป็นอะไรทำนองนี้นะคะ ก็ไม่ได้แย่นะ ถ้ามองถ้ามองจากหน้าไพ่สามใบนี้ไม่ได้แย่ แต่ความรักของคุณจะเป็นแบบว่า feel แบบราบราบเรียบราบเรียบอะไม่ใช่ราบรื่นนะราบเรียบ เพราะว่าดูแล้วอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันอยู่บ้าง เพราะว่าค่อนข้างจะแข็งใส่กันอะมีมีความแข็งแข็งใส่กันไม่ค่อยอ่อนโยนนะคะอ่ะไปต่อไป แต่ใดๆแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใจไปไหนนะคะ ถึงจะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ ถึงจะไม่ค่อยได้แบบมี moment แบบหวานๆนะคะ แต่ทุกอย่างก็ยังมั่นคงนะคะ มีความมั่นคง มีความมั่นใจในกันและกันอยู่ มีความไว้เนื้อเชื่อใจ มีเป้าหมายในการครองคู่นะคะ ถ้าคนที่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ก็เหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งอะที่แบบมีอะไรเข้ามาแล้วทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนาะ อย่างที่บอกเอาไพ่ใบแรกไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนาะ แล้วจะทำอะไรก็ต้องเป็นเหตุเป็นผล ไม่ไม่ได้มีความเอาแต่ใจ ทุกอย่างเหมือนคนที่โตแล้วเนาะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ อยู่ด้วยกันมานานมากน้อยแค่ไหน แต่จากหน้าไพ่ตรงนี้มองว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ในการคบหากันนะคะอ่ะไปต่อ เออ จริงๆแล้วก็คุยกันรู้เรื่องอยู่นะ เพียงแต่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาคุย ก็เลยไม่ค่อยได้คุย แต่ถ้าได้คุยกันนี่มองว่าก็คุยกันรู้เรื่องอยู่นะ ก็ยังมี feel ของการที่แบบว่าไปไหนไปกัน ชวนกันไปไหนก็ยังไปได้อยู่ ยังมีความชอบคล้ายๆกัน ยังมีความคลิกตรงกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าสามใบแรกที่บอกว่ามีความแบบไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ดูนิ่งๆ ไม่ค่อยโรแมนติก ไม่ค่อย take care ตรงนี้อาจจะเป็นด้วยเรื่องของภาระหน้าที่อะไรหรือเปล่าที่มันเข้ามาในช่วงเวลานี้ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้มีเวลาแบบดูแล take care กันเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ไม่แย่นะ ถ้ามองจากตรงนี้เพราะว่าไม่แย่นะอ่ะไปต่อนะคะ อ่ะแล้วยังไง อืม ห่างๆเหมือนกันนะ ถ้าจากไพ่ใบนี้บอกถึงว่า ในช่วงนี้มันก็จะมีโอกาสที่ความรักอาจจะแลดูแบบแห้งแล้ง แลดูไม่เป็นไปดั่งใจเนาะ แลดูแบบไม่โอเคสักเท่าไหร่ มีมีความเหน็ดเหนื่อยกับกับความรักนะคะ ก็สอดคล้องกับหน้าไพ่สามใบแรกที่แบบเหมือนกับไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ก็เลยอาจจะเป็นอุปสรรคหรือเป็นปัญหาในในความรักก็ได้นะคะ แต่จากตรงนี้ก็ก็ไม่ได้แย่มากนะคะ ถ้าเรามีความเข้าใจแล้วก็รู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เขาทำอะไรอยู่มันก็ไม่ได้แย่นะคะพัดมองแบบนี้ไม่ได้แย่ไปต่อค่ะ แล้วยังไงอีกคะ อืม ก็ยังดูแลกันอยู่นะ เพียงแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกมากมายเท่าไหร่นะคะ มองว่าก็ยังมีการดูแลกันเนาะ แต่อาจจะไม่ได้แสดงออกมากมายนักนะคะ มีการดูแลกันอยู่ มีการ take care มีการถามไถ่ มีการแบบเอาใจใส่กันอยู่นะ เพียงแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าเยอะเหมือนเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ใดๆแล้วก็คือยังโอเคอยู่นะคะ ยังโอเคอยู่อ่ะไปต่อ ก็มองว่ายังมีความห่วงใยกันอยู่นะ ยังมีความคิดดูแลกันเนาะ ยังมีอะไรอะไรที่แบบเป็นเยื่อใยต่อกัน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ อืม ไม่ได้แย่ ไม่ได้เปลี่ยนใจจากเรา เป็น เป็นความสัมพันธ์ เป็นความรักที่ เป็นผู้ใหญ่อะ เออ จะพูดอีกอีกครั้งก็จะบอกว่าเป็นผู้ใหญ่อะ มีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายนะคะ ไม่มีอะไรหวือหวามากมาย แล้วก็มีเกณฑ์การที่แบบอาจจะมีการกระทำอะไรให้กันบางอย่างที่เป็นการแบบเหมือนเริ่มต้นใหม่ แล้วเป็นสิ่งที่ดีอะ เช่น คือ เอ่อ ทำปฏิบัติต่อกันอะในรูปแบบที่มันเป็นการแบบใหม่ไปจากเดิมอะแล้วมันดีกับความสัมพันธ์นะอ่ะลองดูลองดูอาจจะเป็นการที่แบบว่าเออ take care กันหรือแบบด้วยคำพูดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเป็นการเริ่มต้นใหม่อะไรที่มันหรือมันอาจจะเป็นเรื่องที่เคยทำต่อกันมาแล้วแล้วห่างหายไปนานก็ได้แล้วก็กลับมาทำใหม่อะไรแบบเนี้ยนะคะแต่มองว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยความรักในช่วงนี้ของคุณไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นี่ไงตอกย้ำด้วยใบนี้บอกแล้วว่าคุณเป็นความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นลักษณะของความมีเหตุมีผลเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่วัยรุ่นหวือหวาอะไรนะคะหน้าไพ่บอกประมาณนี้นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรืออาจจะทั้งคู่นะคะก็อย่างที่บอกว่าจะมีความแบบต่างคนต่างแบบเป็นตัวของของกันและกันก็อาจจะไม่ได้มีโมเมนต์ของความสวีทอะไรเท่าไหร่นะคะแต่แต่คบกันแบบราบเรียบอะค่ะเป็นความราบเรียบไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ไม่ได้มีอะไรเพราะฉะนั้นโดยรวมๆของคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะความรักของคุณในช่วงนี้ก็บอกได้เลยว่านิ่งๆค่ะนิ่งๆดูเงียบๆแต่ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่นะคะเป็นความนิ่งแบบนิ่งสงบนะคะต่างคนต่างต่างทำหน้าที่ของตนเองนะคะมีเหตุมีผลนะคะถ้าเราอาศัยเหตุผลในการคบหากันก็มองว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะถ้าเขาดูนิ่งไปก็มองให้ให้เห็นถึงว่าทำไมถึงนิ่งงานเยอะหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่าหรือว่ามีมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะแล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นี่คือกองไพ่ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะความรักในช่วงนี้ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองอะเรามาดูกันอ๋อในช่วงนี้นะคะ เป็นเรื่องของการที่ว่า ถ้าเราปฏิบัติตัวต่อกันช่วงที่ผ่านมาทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยนะคะทำดีในที่นี้ไม่ได้บอกว่าแบบอะไรที่มันเป็นความรุนแรงหรืออะไรนะดีในที่นี้คือปูทางเดินเอาไว้ดีอ่ะปูทางเดินเอาไว้วางแผนร่วมกันเอาไว้ดีอ่ะมันก็จะดีนะไพ่ไพ่ใบนี้ขึ้นมานี่คือเราทำอะไรมากไม่ได้มันเป็นไพ่ของการที่ว่าปลูกต้นอะไรก็ได้ผลของต้นนั้นแบบนี้นะคะอ่ะไปต่อช่วงนี้ความรักเป็นอย่างไรกองที่สองความรักช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะมีการที่ว่ามีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบถ้าอยู่ในวัยทำงานก็อาจจะได้รับบทบาทหน้าที่อะไรใหม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าต้องรับบทบาทผู้นำทีมนะถ้ายังอยู่ในในวัยเรียนก็อาจจะมีเรื่องของโปรเจกต์อะไรที่ต้องทำนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่เนาะมันมีเรื่องอะไรให้ต้องทำเนาะรับบทบาทผู้นำเนาะมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะคะอ่ะไปต่อยังไงอีกคะในช่วงนี้นะคะความรักนะคะอาจจะต้องจัดสรรเวลานะคะจะต้องจัดสรรเวลาให้ให้มันลงตัวจึงจะราบรื่นเพราะมองดูแล้วนะคะเหมือนกับประมาณว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันอย่างที่บอกไปนะคะว่าอาจจะได้รับบทบาทหน้าที่ใหม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างเพราะฉะนั้นความรักช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นก็อยากจะบอกว่าพยายามจัดสรรเวลานะคะจัดสรรเวลาจัดสมดุลให้ดีๆนะคะก็มองว่าไม่น่าแย่อะไรนะอืมไปต่อ ในช่วงนี้ความรักของคุณค่อนข้างโอเคนะคะคือมีความสบายใจแม้จะไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่มองว่ามีความเข้าใจกันมีความเข้าใจกันมีความแบบไม่รีบร้อนคือเหมือนเข้าใจอะในเหตุผลว่าเออช่วงนี้มันสถานการณ์มันเป็นยังไงใครต้องทำอะไรก็ปล่อยไปก่อนนะคะเป็นเป็นความสบายใจมีความสบายใจอยู่ในการคบหากันเพราะฉะนั้นถ้ามองจากสี่ใบนี้ความรักของคุณในช่วงนี้ก็ถ้าเกิดเอ่อจัดเวลาดีๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะอ่ะไปต่อ นี่ไงมีเหตุผลค่ะใจเย็นใส่กันนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในความรักความสัมพันธ์นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะอาจจะดูเงียบๆนะเงียบๆไม่ค่อยไม่ค่อยแบบแสดงอาการไม่ค่อยบอกรักไม่ค่อยมีพฤติกรรมแบบบอกรักกันสักเท่าไหร่แต่ก็คือเหมือนกับมันเป็นอะไรที่เข้าใจอ่ะมันมีความเข้าใจกันนะคะไม่ยังยังไม่ได้แบบไม่ได้แบบเงียบสงบแบบเปลี่ยนใจไม่ได้เงียบสงบแบบถอยห่างนะคะเพราะฉะนั้นความรักของคุณในช่วงนี้ก็ เรื่อยๆใช้คำว่าเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะเรื่อยๆอ่ะนะคะอาจจะมีความวิตกกังวลไม่เขาก็เรานะคะมีความวิตกกังวลว่าเอ๊ะมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าเปลี่ยนใจหรือยังอะไรใดๆนะคะมีความกังวล เหมือนกับความสัมพันธ์ช่วงนี้มันนิ่งๆไม่ค่อยพัฒนานะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมันพัฒนามาแล้วแล้วมันก็ถึงจุดที่แบบ เอ่อต้องไปโฟกัสอย่างอื่นกันก่อนนะคะก็จึงรู้สึกว่าอาจจะสถานการณ์จะแลดูนิ่งๆไปสักหน่อยนึงนะจะดูนิ่งๆไปหน่อยนึงอืมอ่ะเครียดอ่ะเครียด อย่างที่บอกค่ะพอไพ่ใบนี้ขึ้นจะรู้สึกว่านิ่งเงียบความสัมพันธ์จะนิ่งเงียบนะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรนะเป็นความนิ่งเงียบอย่างที่บอกอาจจะต้องเอ่อใช้เวลาในการโฟกัสโปรเจกต์หรืออะไรบางอย่างที่จะต้องทำรับบทบาทที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลค่ะอาจจะมีความกังวลใจว่าเอ๊ะทำไมดูนิ่งๆเงียบๆไปแต่จากหน้าไพ่ตรงนี้ไม่ไม่น่ามีอะไรร้ายแรงนะอืมนะคะอืม ก็มองว่าลองปรับมุมมองนะคะ ลองปรับมุมมองใจเย็นๆ อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะ กับสิ่งที่เห็น คือจริงๆแล้วถ้าความรักของคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ กองที่สอง ความรักของคุณในช่วงนี้คือมันเงียบๆ มันเงียบๆ มันแล้วมันก็เลยส่งผลให้เกิดความกังวลใจ เกิดความแบบระแวงก็ได้นะคะ แต่ถ้าดูจากหน้าไพ่แล้ว ไม่ไม่ได้มีอะไรแบบจะต้องซีเรียสขนาดนั้น ไม่มีอะไรจะต้องเครียดขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองปรับสมดุลอย่างที่ไพ่ใบนี้บอกปรับสมดุลนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆใช้เหตุผลนะคะ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดนะคะ แล้วก็ปรับลดความเชื่อของตัวเองลงมาสักหน่อยนะคะ ก็มองว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรอ่ะไปต่อ อืมนะคะ ก็คือช่วงนี้อาจจะแบบเหน็ดเหนื่อยจากสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ พออยู่ด้วยกันก็อาจจะมุมใครมุมมัน ไม่ค่อยได้ปรึกษาหารือกันสักเท่าไหร่ มีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรก็มักจะแบบ อืม คิดคนเดียว ใช้ความคิดคนเดียวอยู่ในมุมของตนเองนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบที่ไม่ดีอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดี ไม่ได้ทำอะไรลับหลังเรานะคะ ไพ่กองนี้นี่เปิดมาเก้าใบแล้ว พลังงานก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคอยู่ แค่เราไม่คิดมากก็จบแล้วนะ ถ้ามองจากตรงนี้อ่ะ แล้วใบสุดท้าย ใบสุดท้ายนะคะ บอกถึงว่าใจเย็นๆค่ะ ก็สอดคล้องกับไพ่ในแถวนี้เลยนะคะ บอกให้ใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินไปเองจากสิ่งที่เรารู้สึกนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ที่มันดูแบบเงียบๆ อาจจะแบบไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่ มีความนิ่งๆนะคะ ก็ให้มองไปว่าจริงๆแล้วตอนนี้มันมันมีเรื่องที่ต้องทำ มีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบอะไรหรือไม่อย่างไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีเรื่องที่แบบทำอะไรลับหลังที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีที่เรารู้แล้วเราจะไม่สบายใจ จากหน้าไพ่ตรงนี้ไม่มีการทำอะไรลับหลังเลยนะคะ เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจหรือเปล่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เท่านั้นเอง นี่ก็คือเป็นความรักในช่วงนี้ของคนที่เลือกกองที่สองไม่ได้แย่นะคะ ความรักออกแนวเงียบๆ แต่ถ้าปล่อยวางให้เวลามันผ่านไปทำหน้าที่อะไรกันเสร็จทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะอ่ะนี่คือกองที่สองนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ กองที่สามนะว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้แลดูแบบมีอิสระนะอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรไม่มีไม่มีการแบบบังคับกันใครอยากทำอะไรให้อิสระกันเต็มที่ปล่อยเป็นช่วงเป็นช่วงที่แบบว่าทำอะไรก็ได้อะทำตามใจได้อะหรือไม่งั้นก็หมายความว่าคุณอยากจะทำอะไรตามใจตนเองในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะอ่ะแล้วยังไงต่อ <laughs> ความที่แบบไปอิสระแบบไปทำอะไรของตัวเองนี่มันก็มองได้สองแง่นะหนึ่งคืออีกคนนึงไม่ได้อยากให้ให้ให้ไปอ่ะแต่ก็จะไปนะเพราะว่าเพราะว่าไพ่กองนี้บอกถึงว่ามีความเป็นตัวของตัวเองนะมีความลันๆอยู่ในตัวเองเหมือนกันนะช่วงนี้ความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ของไพ่กองนี้นี่เป็นพลังงานของความที่แบบอิสระเสรีมีความเป็นตัวของตัวเองอิสระเสรีมีความเป็นตัวของตัวเองออกแนวหัวรั้นนิดๆด้วยอ่ะไปต่อช่วงนี้มีความคิดอะไรบางอย่างหรือจะเป็นความกังวลใจอะไรบางอย่างก็ได้เกี่ยวกับความรักในช่วงนี้นะคะไพ่บ่งบอกถึงการใช้ความคิดนะคะช่วงนี้มีการใช้ความคิดพิจารณานะคะอาจจะเป็นในเรื่องของที่ว่ามีมีการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะหรือทั้งคู่พยายามแบบใช้ชีวิตในแบบของตัวเองนะคะแบบไม่ยึดติดสนุกสนานกับชีวิตของตนเองนะคะโดยอาจจะแบบไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกของอีกคนนึงสักเท่าไหร่จึงทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะมีความมีความใช้ความคิดมีความแบบเฝ้ามองว่ามันมันมันคืออะไรนะคะอาจจะ แบบไม่ค่อยแคร์กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไม่ค่อยแคร์กันสักเท่าไหร่ประมาณนี้ อืม แต่จริง ๆ แล้วก็ไม่ได้แย่นะคะ คนเรามันก็ต้องมีบ้างอะเนาะ ไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ พัดมองว่าคนเรามันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่แบบอยากทำตัวเป็นอิสระบ้าง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะของคนคุย หรือว่าแฟนหรือแบบอยู่ด้วยกันเนาะ มันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่แบบอยากทำอะไรแบบเป็นเป็นความเป็นส่วนตัวของการความชอบของตนเองอะไรอย่างเงี้ย โดยที่อาจจะไม่ได้ชักชวนเราไปนะคะ เพราะฉะนั้นความรักในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะแบบต่างคนต่างไป ต่างคนต่างชอบในสิ่งทำในสิ่งที่ตนเองชอบก็เป็นไปได้นะคะอ่ะไปต่อ อืม อาจจะรู้สึกแบบอึดอัดนะ การที่คนนึงอยากไปเที่ยว อยากไปไหน อยากทำอะไร อยากทำกิจกรรม อยากใช้ชีวิตลันลาเถิดเทิงหรืออะไรใดๆก็ตามในสิ่งที่สนใจ ย่อมส่งผลกระทบให้อีกคนนึงที่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นด้วยอะอะพูดง่ายๆเหมือนแฟนเราอยากอยากไปปาร์ตี้กับเพื่อนอะแต่เราแบบไม่ได้ไปด้วยอะเราแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าเราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็ต้องอยู่ใน moment ของการที่ว่าต้องอดทนอดกลั้นต้องเก็บความรู้สึก ช่วงนี้จะมีความแบบต้องอยู่ใน moment ของการที่เก็บอารมณ์อยู่บ่อยๆนะต้องเก็บอารมณ์อยู่บ่อยๆ เพราะว่าเหมือนกับอีกคนนึงแบบลันลาจังเลยอะเออฉันก็เลยต้องเก็บอารมณ์อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะไปต่อ เออเถิดเทิงจริงอะ <laughs> เถิดเทิงจริงอะเหมือนกับแบบปล่อยจอยมากเลยช่วงนี้ อาจจะเป็นช่วงของการที่แบบว่าเอ่อ relax ของเขา แต่การ relax ของเขาไม่ได้ชวนเราไปด้วยไงดูแล้วเหมือนกับเขาเขาให้เวลา joy กับตัวเขาเองแบบ enjoy กับตัวเองอะนะเพราะฉะนั้นอาจจะส่งผลให้คุณแบบมีความรู้สึกแบบเอ๊ะมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นความรักช่วงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นไปในทางที่ว่าใช้ชีวิตในแบบของไลฟ์สไตล์ของใครของมันอะอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย อืมโอ๊ยแต่เอาจริงๆ คุณก็ไม่ได้เครียดหรอกเพราะคุณรู้แล้วว่าเขาไปกับเขาไปกับเอ่อทางของเขา คุณก็ไปกับทางคุณเหมือนกัน อ่า ในเมื่อรู้แล้วว่าอ๋อโอเค อยากปลดปล่อยอยาก relax งั้นฉันก็ relax บ้าง ไม่โกง relax มา relax กลับอะไรประมาณนี้นะคะเพราะดูแล้วพอพอคุณรู้แล้วว่าไม่ได้มีอะไร คุณก็ปรับอารมณ์ได้ก็ enjoy ในแบบของคุณได้เช่นกันนะคะเพราะมองแล้วรวมๆจากตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรนะคะ เพียงแค่ว่าต่างคนต่างไปไลฟ์สไตล์ของตัวเองก็เท่านั้นเองนะคะอ่ะไปต่อ นี่ คือยังไงแล้วก็ยังมีความมั่นคงให้กันค่ะ ต่อให้แบบต่างคนต่างเที่ยวอ่ะพูดง่ายๆ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตในในแบบของตัวเองไปกับเพื่อนของตัวเองไปในสังคมของตนเอง แต่ใดๆแล้วนะคะ ก็เหมือนกับว่าก็ยังมีความมั่นอกมั่นใจในความสัมพันธ์ไม่ได้เปลี่ยนใจ คือไม่ได้ไปด้วยกันก็จริง แต่ไม่ได้เปลี่ยนใจก็ยังมีมีความสัมพันธ์ดีๆให้กัน เพราะฉะนั้นความรักในช่วงนี้ ต่างคนต่างอยู่ในสังคมของตนเอง แต่ก็ยังไม่ได้หลงลืมกันนะ ไม่ได้หลงลืมกันอ่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ friendly เนาะคนของเราอาจจะเป็นคน friendly แล้วก็อาจจะบางคนอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีเพื่อนเยอะ หรืออาจจะต้องมีลูกน้องมีอะไรอย่างเงี้ย คืออยู่ในวงสังคม อาจจะต้องพบปะผู้คนหลายหลาย ๆ คนทำให้ต้องแบบไปไปทางนู่นทีทางนี้ทีจึงไม่มีเวลานะคะ เป็นไปได้ไอ้คำว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยที่ถือแก้วเนี่ยอาจจะแบบไปทั้งในเรื่องของ connection นะคะ หรือว่าไปในเรื่องของปาร์ตี้หรือไปในเรื่องของการทำงานอะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่แย่นะเก้าใบที่เปิดมาตรงนี้มองว่าไม่ได้แย่นะคะ แค่ไม่ได้ไปด้วยกันเฉยๆมองแบบนี้นะคะพัดมองแบบนี้อ่ะแล้วใบสุดท้ายค่ะอ่ะก็ นิ่งค่ะ ความสัมพันธ์ก็นิ่งๆค่ะ จริงๆไม่ได้มีอะไรแย่นะคะ ถ้าเราถ้าเราเลือกที่จะแบบว่าเออมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ มันก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะอ่ะฟังทันไหมถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องปกติ มันก็จะไม่มีอะไรผิดปกติ เพราะตรงนี้อะค่ะบางทีมันเป็นอาจจะเป็น moment ของการแบบเคลือบแคลงสงสัยเอ๊ะไปไหนไปไหนทำไมแบบไม่ค่อยบอกอ่ะแล้วเราก็กังวลไปเนาะแล้วช่วงนี้เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะแต่งตัวนะแต่งตัวนะดูนี้ช่วงนี้แต่งตัวดีนะดูแบบให้ความสนใจกับเสื้อผ้าหน้าผมนะอ่าเลยทำให้เราแบบเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่านะมีอะไรหรือเปล่า แล้วด้วยความที่แบบไม่ได้ไปด้วยกันต่างคนต่างต่างไป ต่างคนต่างใช้ชีวิตในแบบของกันเนาะแต่ถ้าอยู่บ้านเดียวกันก็คือประมาณว่าไปกับเพื่อนใครเพื่อนมันอะแล้วก็กลับมาสังคมใครสังคมมันแล้วก็กลับมานะคะ อาจจะเป็นความที่แบบมีความสงสัยนิดนึงนะคะ ความรักในช่วงนี้อาจจะมีความลังเลสงสัยนิดนึง แต่ถ้าจากหน้าไพ่ของกองนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณลังเลสงสัยมันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่นะคะ ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่แน่ใจนะคะ อย่าอย่าเพิ่งไปตัดสินอยู่เฉยๆไปก่อนนะคะ หรือว่ามองแล้วมันก็ไม่ได้กระทบอะไรมากมาย ก็ปล่อยผ่านไปเลยก็ได้ เพราะดูจากตรงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรลับหลังที่ทำให้เราไม่สบายใจ หรือจะทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอนนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นสรุปกองที่สามนี้ก็คือความสัมพันธ์คือ ใช้ชีวิตในแบบอิสระ ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกัน ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกัน แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกสงสัยอะไรบางอย่างกับพฤติกรรม ความเอาใจใส่ในตนเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไร คนออกไปเจอคนอื่นเยอะๆบ่อยๆ มันก็ต้องมีบ้างเนาะที่แบบว่าเออต้องแต่งตัวนิดนึง เสื้อผ้าหน้าผมนิดนึงนะ ถ้ามองให้มันเป็นเรื่องธรรมดา มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะคะ นี่คือกองไพ่ของกองที่สามนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ เลือกกองไหนอย่างไร รู้สึกอย่างไรก็เออจริงๆแล้วทั้งสามกองก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่นะคะ ไม่มีเรื่องของการที่แบบจะทำให้เสียใจหรืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะแบบ enjoy กับความรักนะคะ เพราะฉะนั้นความรักในช่วงนี้ไม่ได้แย่นะคะ ไม่ได้แย่อะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ กับ Pick a Card ทั้งสามกองในวันนี้นะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก Comment ให้ด้วยนะคะ อยากให้ทำหัวข้ออะไรแนะนำติชมมาได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังแล้วก็นำไปพัฒนาปรับปรุงตนเองมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ